ซูซูกิเปิดตัว New Suzuki Swift Eco Car Sport Premium ล่าสุด ภายใต้แนวคิด Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ตั้งเป้ายอดขาย หนึ่งหมื่นสองพัน คันในปีนี้ หลังเติบโตสวนกระแสตลาดที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับยอดขายรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบแปด คัน พร้อมเป้าหมายยอดขายรวมทุกรุ่นในปีนี้ที่ สามหมื่น คัน New Suzuki Swift ได้รับการพัฒนาใหม่ นำเสนอผ่านดีไซน์อันโดดเด่น และสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเยี่ยม อัพ power ให้กับทุกการขับขี่ด้วย สาม ไฮไลท์คือ หนึ่ง อัพความสนุกในทุกความเคลื่อนไหว ไปกับความแรงของเครื่องยนต์ เค สิบสอง เอ็ม พร้อมเทคโนโลยี Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เครื่องยนต์เบนซินรหัส เค สิบสอง เอ็ม สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด แปดสิบสาม แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที มาพร้อมเทคโนโลยีหัวฉีดคู่หรือ Dual Jet เพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบหัวฉีดคู่ที่จัดวางไว้ใกล้กับห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ และทำงานโดยการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปที่กระบอกสูบ พร้อมกันทั้งสองหัวฉีด ทำให้น้ำมันมีละอองที่ละเอียดขึ้น อัดฉีดน้ำมันได้อย่างแม่นยำ และเป็นการลดอุณหภูมิในกระบอกสูบ พร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ นอกจากนี้การมีขนาดห้องเผาไหม้ที่เหมาะสม และมีอัตราส่วนกำลังอัดของกระบอกสูบที่ สิบเอ็ดจุดห้า ซึ่งเป็นกำลังอัดที่มากกว่าเครื่องยนต์ทั่วไป ทำให้น้ำมันเชื้อเพลิง เกิดการเผาไหม้อย่างรวดเร็ว เมื่อมีการจุดระเบิด ได้กำลังและแรงบิดที่ดียิ่งขึ้น จึงช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ เครื่องยนต์ Dual Jet ยังมีระบบ อี จี อาร์ ที่ลดอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ ระบายความร้อนแก๊สไอเสียด้วยน้ำ และหมุนวนเข้าท่อร่วมไอดี เป็นการลดการเผาไหม้ที่ผิดปกติ ทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันมากกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ด้านความปลอดภัยยังคงโดดเด่นด้วยแพลตฟอร์ม Heartect ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Suzuki ยกระดับการขับขี่ด้วยโครงสร้างน้ำหนักเบาที่สร้างจากปรัชญา สาม ข้อคือ หนึ่ง รูปทรงที่ง่ายแต่มีความแข็งแรง ลดส่วนโค้งงอ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของโครงสร้าง ปรับปรุงตำแหน่งการวางเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลัง ระบบรองรับน้ำหนัก และถังน้ำมันเชื้อเพลิง สอง จุดเชื่อมต่อมีความแข็งแรง โครงสร้างตัวถังให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัย โดยออกแบบให้เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบ ช่วยลดน้ำหนักได้มากขึ้น เพื่อสมรรถนะที่สูงสุด สาม การลดน้ำหนัก โดยมุ่งไปที่ทุกส่วนของรถยนต์มากกว่าเพียงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง แพลตฟอร์ม Heartect ช่วยให้โครงสร้างรถมีน้ำหนักน้อยลง แต่คงความแข็งแกร่ง ทนทาน มีประสิทธิภาพในการทรงตัวที่ดี ขับขี่ได้คล่องตัว รวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Tech ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตัวรถ พร้อมระบบ เอ็น วี เอช ช่วยกันการสั่นสะเทือน และลดเสียงรบกวนจากภายนอก อีกทั้งยังอัดแน่นไปด้วยระบบ อี เอส พี ช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส และระบบ Idling Stop ที่ลดมลพิษ และลดการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะรถหยุดนิ่ง เหมาะกับการขับขี่ในเมือง เสริมด้วยระบบ Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ให้ขับสบายตลอดทาง พร้อมมั่นใจในทุกเส้นทาง ด้วยระบบ Hill Hold Control ช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน พร้อมทั้งถุงลมนิรภัยถึง หก ตำแหน่ง สอง อัพดีไซน์ใหม่ สปอร์ตสุดเร้าใจ ด้วยกระจังหน้าตกแต่งโครเมียม และล้ออลอยปัดเงา สะท้อนภาพลักษณ์และตัวตนของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดี New Suzuki Swift ได้รับการปรับโฉม เพิ่มลุคสปอร์ตปราดเปรียวที่กระจังหน้า ตกแต่งโครเมียมแบบใหม่ และล้ออลูมิเนียมอลลอยปัดเงาใหม่ ขนาด สิบหก นิ้ว ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี Projector และไฟท้าย แอล อี ดี โดยมิติของตัวรถมีความยาว สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สาม อัพความสบายในห้องโดยสารดีไซน์สปอร์ต หน้าจอระบบสัมผัส แปด นิ้ว New Suzuki Swift จัดเต็มระบบ Entertainment ครบครัน และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมาย เพื่อให้สามารถขับขี่ตลอดเส้นทางได้อย่างสบายและสนุก ด้วยหน้าจอระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับทุกการเชื่อมต่อ ทั้ง Apple CarPlay Android Auto และ Bluetooth ภายในห้องโดยสารสีดำ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินสไตล์สปอร์ต กว้างสบาย รองรับการใช้งานได้หลากหลาย มาตรวัดตกแต่งลายเส้นสีแดง พร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape เพิ่มพื้นที่วางขาและปรับระดับได้สี่ทิศทาง เบาะนั่งทรงสปอร์ต โอบกระชับสรีระ รองรับทุกไลฟ์สไตล์ในการเดินทาง ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระขนาด สองร้อยหกสิบห้า ลิตร ปรับพับเบาะหลังแบบ หกสิบ สี่สิบ พร้อมด้วย Keyless Entry เปิดปิดล็อกประตูได้โดยไม่ต้องกดกุญแจรีโมท สะดวก ทันสมัยด้วย Keyless Push Start Start หรือดับเครื่องยนต์ได้ในปุ่มเดียว และเสริมความปลอดภัยในการถอยจอดทุกพื้นที่ด้วยกล้องมองหลังสุดคมชัด ฟีเจอร์ใหม่ในเกรด GL ที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นก่อนได้แก่ กระจังหน้าสไตล์สปอร์ต ตกแต่งลายเส้นโครเมียม กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ระบบเปิดประตูอัจฉริยะ Keyless Entry Keyless Push Start สัญญาณเตือนเมื่อลืมกุญแจ และระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ส่วนฟีเจอร์ใหม่ในเกรด GLX ที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นก่อน ได้แก่ กระจังหน้าสไตล์สปอร์ต ตกแต่งลายเส้นโครเมียม ล้ออลูมิเนียมอลลอยปัดเงาขนาด สิบหก นิ้ว วัสดุตกแต่งคอนโซลและแผงประตูหน้าสีเงิน กล้องมองหลัง จอระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว เครื่องเล่นวิทยุ เอ็ม พี สาม และ ดับเบิลยู เอ็ม เอ พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto New Suzuki Swift มีเลือกทั้งหมด หก สีได้แก่ สีน้ำเงิน Speedy Blue Metallic สีแดง Ablaze Red Pearl สีขาว Pure White Pearl สีเทา Star Silver Metallic สีเทา Mineral Grey Metallic และสีดำ Super Black Pearl มาใน สอง รุ่นย่อยได้แก่ รุ่น GL ราคาเริ่มต้น ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และรุ่น GLX ราคาเริ่มต้น หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Suzuki พร้อมมอบโปรโมชั่น อัตราดอกเบี้ยพิเศษสุดเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถผ่อนเริ่มต้นได้ที่ สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท อีกทั้ง Suzuki จัดให้มีกิจกรรมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ New Suzuki Swift ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอเชิญทุกท่าน ร่วมสัมผัสและทดลองขับ New Suzuki Swift ที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Suzuki ใกล้บ้าน ครอบคลุมทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ